สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ เช้าวันนี้นะคะได้ขึ้นกล้วยสองพานทอง ถวายพระรัตนตรัยแล้วก็ตั้งน้ำอธิษฐานจิต แล้วก็ถวายกล้วยนี้แด่ พระรัตนตรัย พระโพธิสัตว์ และคุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติม <coughs> อานิสงส์ของการถวายกล้วยนี้นะคะ สามารถอธิษฐานจิตให้เป็นยาเป็นอาหารทิพย์เป็นผลไม้ทิพย์เป็นของวิเศษนะที่เราสามารถนำมารับประทาน หรือนำมาแจกจ่ายให้เป็นบุญเป็นบารมีเป็นกุศลได้นะคะ ดังนั้นนะคะตาม ประวัติความเป็นมานะคะ ก็มีผู้คนได้นำกล้วยนะคะไปให้คุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมได้อธิษฐานจิตนะคะ ด้วยอานุภาพแห่ง พลังสมาธินะคะก็ทำให้กล้วยนั้นสามารถที่จะบรรเทาทุกข์ให้ผู้ที่มีความทุกข์ร้อน มีสุขภาพร่างกายที่ ไม่แข็งแรงหรือมีโรคภัยไข้เจ็บในยุคนั้นสมัยนั้นนะคะ ใน สามารถระงับดับหายไปได้นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์ยโสธราก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานในการถวายกล้วยนะคะ แด่คุณแม่บุญเรืองตรงบุญเติมนะคะ